คลิปนี้จะมาบอกวิธีการใช้ตัว plugin ที่ชื่อ mCamRig นะครับ สวัสดีครับผมพีชจาก iPitch Channel นะครับ คือถ้าเพื่อนๆสังเกตคลิปสอนอันท้ายๆของผมเนี่ย มักจะมีมุมกล้องที่แบบซูมเข้าซูมออกแบบว่ามีความแปลกตาอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งมีเพื่อนก็ถามกันมาว่าผมทำยังไงนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาบอกนะครับว่าวิธีการที่ผมทำอยู่เนี่ย ผมทำยังไงนะครับ ก็คือไปดาวน์โหลดนะครับ เข้าหน้าเว็บเลยนะฮะ ตัวนี้นะมันเป็นปลั๊กอินฟรีนะครับของ Motion วี เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ชื่อ mCamRig นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งตัวลิงก์ไว้นะครับ ก็กดดาวน์โหลดกันได้เลยนะ ก็ไปโหลดจากในเว็บเขานะครับ ก็กดนี่ get it for free นะครับ อ่า แล้วก็ไปที่รถเข็นนะ ทีนี้นะครับ ตัวนี้นะ ก็มันก็จะมีโฆษณามา เราไม่ต้องสนใจมันนะ เราเน้นของฟรีเนี่ย เราก็มากดตรงนี้เลย accept นะครับ แล้วก็กด pay นะครับ ทีนี้นะครับ ไปสร้าง account นะครับ create account แล้วก็กด sign in เข้าไปเลยนะครับ แล้วเราก็จะได้ตัว plugin มานะครับ ก็มาลงนะครับ ผมจะขอข้ามขั้นตอนพวกนี้ไปนะครับ แอบโฆษณาให้เขานิดนึงนะครับ ตัวของ Motion วี เอฟ เอ็กซ์ เนี่ย ผมว่า plugin มันสวยทุกอันเลยนะ มีอันนึงผมอยากได้มากเลย แต่ว่าราคามันค่อนข้างแรงนะครับ ก็คืออันนี้นะ นี่ เมื่อกี้นะคุยกับน้องคนหนึ่งนะเขาบอกว่าเขาอยากได้อันนี้นะ ผมว่ามันสวยมากๆเลยนะ โอเค ตัดกลับมานะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำนะครับ mCamRig ฟรีๆนะครับ ผมก็เข้าไปใน Final Cut ของผมนะครับ โอเค อันนี้นะ เป็นงานที่ไม่ใช่งานครับ ก็เป็นตัวโปรเจกต์ที่ผมได้ทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เป็นเรื่องทำตัวปลั๊กอินที่เป็น Flashing นะครับ อ่า Flashing มีสีประมาณนี้นะ ทีนี้เนี่ยนะ ผมเองก็ได้ใช้ตัวปลั๊กอิน mCamRig นะครับ ซึ่งเข้าไปดูนะ ก็คือเวลาผมสอนเนี่ย ผมก็จะใช้วิธีการซิงค์กล้องหน้าเนี่ย ก็ก็กล้องที่ถ่ายหน้าเนี่ย อย่างกล้องอันตัวเนี้ย ผมก็จะใช้เป็นกล้องหน้ามือถือถ่ายเอานะครับ แล้วก็อัดหน้าจอด้วย QuickTime ไปพร้อมๆกันนะครับ ทีนี้ก็เอามาซิงค์เสียงกันนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะใช้เนี่ย mCamRig นะครับ วางไว้ตรงหน้าจอที่ผมสอนนะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองมาลองมาดูกันนะ ก็คือ mCamRig เนี่ยมันจะเป็นตัว title นะครับ พอลงเสร็จแล้วเนี่ยมันจะอยู่ในหมวดที่เป็น title นะครับ นี่นะ เราก็ลากลงมาใส่นะครับ ทีนี้พอลากลงมาใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็มันก็จะมาอยู่ตรงตรงนี้นะ ให้เราคลิกไฮไลท์ตรง mCamRig ครับ แล้วเราก็มากดตรงตัว T ตรงนี้นะอ่ามันก็จะมีให้ปรับแต่งค่อนข้างเยอะนะ ก็คือเราดูตรงนี้นะ เราต้องเลื่อน playhead มาวางไว้ตรงตรงที่มันมีปลั๊กอินอยู่นะครับ ซึ่งปลั๊กอินนี้เราดึงยืดหดยาวได้เลยนะครับ อันแรกเลยเนาะ มันก็จะมี animate in กับ animate out นะครับ ไอ้อันนี้เนี่ย มันก็คือเหมือนกับว่าตอนช่วงแรกเนาะ มันจะทำการซูมเข้าไปวืบอย่างเงี้ยนะ อย่างเงี้ยฟิวอย่างเงี้ยนะ อ่า อันเนี้ยก็คือ in กับ out นะครับ ตอนออกเนี่ย ตอนท้ายมันก็จะมี มันก็จะมีออกมาอย่างเงี้ย มันซูมออกมา โอเค ประมาณเนี้ยฟิวออกมา อ่า ซึ่ง ซึ่งก็สวยดีนะครับ ทีนี้นะครับ เราเลื่อน playhead มาแถวกลางๆนะครับ แล้วเราก็สามารถเลื่อนตรงนี้ได้เลยนะ เลื่อนตรงนี้นะ ว่าเราจะเอาไปซูมตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำอันใหม่ดูนะ โอเค ก็ดึงปลั๊กอินลงมานะ ลากมาใส่ตึ้ง ขอปิดแท็บเอฟเฟกต์นิดนึง โอเค ทีนี้นะครับ พอลากมาใส่นะ อ่า เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ มันก็จะซูมเข้ามาแบบธรรมดาก็คือเข้ามาตรงกลางเนาะ เราก็สามารถเลื่อนได้นะ ว่าเราจะซูมไปตรงไหนนะครับ ทีนี้มันก็จะมีปรับแต่งตรงนี้ได้นะครับ ที่ที่แบบว่าใช้กันอยู่ก็คือผมจะใช้ Camera Rotation นะครับ นี่หมุนขึ้นหมุนลงอันนี้นะ เป็นแกน x นะหมุนแกน y อ่าเพื่อสร้างมิติมันนะ หมุนแกน z อันนี้เพื่อ rotate แต่ว่าก็แล้วแต่แต่ละคนจะใช้นะ อาจจะ rotate ประมาณอย่างนี้นะครับ ทีนี้มันก็จะมีพวกโฟกัสโฟกัสนะครับ ให้เราปรับได้นะครับ นี่นะ Camera Angle นี่ก็คือแบบมุมของของกล้องนะครับเข้าเข้าออกออก หรือจะเซตตัวโฟกัสนะครับ depth of field อย่างเงี้ยครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ มันเบลอๆเนาะเราลองเลื่อนเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนไปได้นะครับ ประมาณนี้นะ มันคือมันเยอะนะ อ่า ทีนี้ ทีนี้เพื่อนๆลองดูตรงนี้นะ มันจะมี background ตรงนี้เห็นไหมครับ อ่า เราก็สามารถเปลี่ยนสีมันได้นะ นี่มากดตรงนี้นะ เปลี่ยนเลย เห็นไหมครับ เป็นสีส้ม อ่า อันนี้เป็นสีม่วงอะไรเงี้ยนะ ซึ่งก็ไปปรับใช้กันได้เลยนะครับ อืม คือมันปรับแต่งได้ค่อนข้างเยอะนะ ประมาณนี้นะ ก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า ก็หรือถ้าเกิดใครสนใจจะดูแบบละเอียดนะครับ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์เขานั่นแหละนะ ตรง เดี๋ยวผมย้อนนิดนึงนะ อยู่ตรง mcamrig นี่แหละ ก็คือในลิงก์นะครับ กดไปตรง watch tutorial นะครับ มันก็จะลิงก์ไปยังวิดีโอของเขานะครับ นี่อันนี้เลยนะ คือมันก็สอนค่อนข้างละเอียดอยู่นะ อ่า เนี่ย ลากมาใส่ ข้ามไม่ได้เลย อ่ะ เนี่ยนะครับ คือเพื่อนๆสามารถดูตามนี้ได้เลยนะครับ ก็คือจริงๆหมุนก็คล้ายๆผมนั่นแหละเนาะ แกน x y z นะ ประมาณนี้ เนี่ย เราก็สามารถดึงตัว rotation ได้ อ่า ประมาณนี้เลย โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ก็มาแนะนำแค่นั้นเองครับ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับผม